ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าส่งข้อความ SMS แปลว่าอะไร ฝันว่าส่งข้อความ SMS เป็นฝันดีค่ะ ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านความรัก ช่วงนี้คุณจะใช้เงินเยอะไปกับการ ซื้อเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ฝันว่าส่ง SMS แปลว่าจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปการะช่วยเหลือ ถ้าตกงานก็จะมีคนหางานให้ มีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลืออย่างดี ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างใช้เงินเก่ง มีดวงที่กำลังจะได้เงินก้อนใหญ่นะ มีดวงจะได้รับเงินก้อนใหญ่ มีดวงอาจจะได้รับรางวัล ได้รับตำแหน่ง ได้รับรางวัล ถ้วยรางวัล สายสะพาย หรือตำแหน่ง มีเกณฑ์จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ มีดวงที่จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่หน้าที่การงานเนี่ยมั่นคงดี ในด้านสุขภาพเนี่ยต้องระวังโรคปวดหลังค่ะ ให้ระวังโรคปวดหลัง เลขนำโชค 7 9 7 9 7 6 7 9 7 6 ค่ะ